ครับผมสวัสดีครับ เจอกันบ่อยนะครับเนี่ยช่วงนี้นะครับ ก็ หาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในเรื่องหัวข้อเรื่องของการขึ้นตกของดวงอาทิตย์นะครับ นอกจากเราใช้ ทรงกลมฟ้านะครับจะเอาเป็นฝาแก้วกาแฟหรือว่าเอา สื่อที่เราคุยกันไปนะครับ Stellarium Web นะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความซับซ้อนของปุ่มที่มันเยอะแยะมากมายนะครับ อาจจะดูงงๆ <laughs> เราก็มางงต่อกันอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ที่เห็นบนหน้าจอตอนนี้นะครับ อันนี้เป็น จริงๆถูกออกแบบมาเพื่องานทางสถาปัตยกรรมนะครับ ในการออกแบบอาคารดูว่าในแต่ละช่วงฤดู ของการปลูกสร้างอาคารว่าจะมีแสงเงาไปยังไงนะครับนะฮะ คราวนี้เราก็มาใช้ประโยชน์นะครับ ตัวลิงก์เดี๋ยวผมให้ไว้นะครับ ตอนนี้ใครยังไม่เข้าก็ไปเข้านะครับ เดี๋ยวเข้าแล้วเรามาดูกันต่อเลยครับ ว่าเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับ นี้ก็จะเดี๋ยวไม่ต้องเห็นหน้าผมแล้วกันไปดูว่า ตอนนี้ คือเราเข้าลิงก์เนี่ยสามารถทำงานได้ทั้งบนแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็บน PC ทั่วไป นะครับ ก็ค่อนข้างจะมีความ สะดวกนะครับ สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ แล้วก็กราฟิกสวยงามมากนะครับ พร้อมทั้ง มีอะไรที่น่าสนใจมากมาย แต่ก็เราเลือกใช้ให้เหมาะสมกับบทเรียนครับเราไปดูกันครับผมหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผม เอาจอเล็กๆไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะได้เห็นมือว่าผมวางยังไงนะครับตอนนี้ เราก็มีหน้าจอก็มีแถบเมนูหลักนะครับ แถบเมนูหลักที่อยู่ด้านบนนะครับ แถบเมนูหลักที่อยู่ด้านบนนะครับ เราจะเห็นอยู่ นะครับ แล้วก็จะมีชุดสั่งงานนะครับ คราวนี้อันดับแรกเราดูที่ภาพใหญ่ทางด้านขวามือนะครับ ภาพขวามือที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เราจะพบว่า มีเหมือนกับเป็นครึ่งทรงกลมฟ้านะครับ แล้วก็มีอาคารให้ตรงกลางนะครับ จริงๆอาคารเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ เพราะเราจะได้เห็นแสงเงาจากดวงอาทิตย์ นะครับ ครับเรามาเริ่มกันที่ตัว หน้าเว็บนี้เลยนะครับ ก็ ต้องขอบคุณผู้ที่ เขียน เครื่องมือนี้มาให้เรานะครับ บนหน้าจอก็จะมี ส่วนใช้งานเป็นเมนูหลักๆอยู่ด้านบนนะครับ เมนูหลักๆอยู่ด้านบนนะครับ ตัวหลักด้านบนก็จะมีทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นตำแหน่งดวงอาทิตย์นะครับ เป็น แผนที่ที่เราจะเลือกใช้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้แผนที่ว่าจะใช้แผนที่แบบไหนได้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเอาแผนที่ของค่ายไหนมาใช้งานนะครับ พร้อมทั้งการปรับแต่งต่างๆนะครับ เปลี่ยนวันที่เดือนนะครับ สามารถที่จะให้มันเดินเวลาไป อย่างที่เราต้องการได้นะครับ ส่วนด้านการจัดแสดงผลก็ตอนนี้ครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับทางด้านนี้นะครับ อย่างตอนนี้คือเนื่องจากว่าตำแหน่งดวงอาทิตย์ที่ปรากฏบนท้องฟ้าเนี่ยขึ้นอยู่กับตำแหน่งของผู้สังเกตบนโลกนะครับ เราก็สามารถจะเลือกตำแหน่งได้นะครับ ก็คือเลือกที่ตรงนี้นะครับแต่นี้คือ latitude longitude นะครับ แล้วก็อยู่เขตเวลาไหนนะครับ จริงก็ได้หลายได้หลาย ๆ หัวข้อนะครับในนี้นะครับ วันที่เวลานะครับ อย่างตอนนี้เป็นวันที่เวลาอะไรนะครับ หรือว่า ตำแหน่งของดวงอาทิตย์ณขณะนี้นะครับ มี azimuth เท่าไหร่นะครับ altitude เท่าไหร่ จะขึ้นและตกในวันเวลาใดโทษในเวลาใดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้คือ 21 มีนาคม ปี 2021 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ มี แสง twilight นะครับ แสงเงินแสงทองนะครับ ว่าจะแสดงแบบไหนนะครับ ก็ จะมีให้ทั้ง 3 อันนะครับ ก็คือ Civil Nautical แล้วก็ Astronomical Twilight นะครับ ค่อนข้างจะครบนะครับ นะฮะ คราวนี้เราไปดูนะครับว่าในส่วนโปรแกรมนี้มีอะไรให้เราใช้บ้างนะครับ หน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าจอแบบนี้เลย เราสามารถที่จะ หมุนนะครับ แสดงมุมมองต่างๆได้นะครับ แค่แตะหน้าจอแล้วก็ลากไปมาอย่างนี้นะครับ แตะหน้าจอแล้วก็ลากไปมาแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ตอนแรกเอานี้ดีกว่า เพื่อความสะดวกเราเปลี่ยน location มาที่ประเทศไทยก่อนนะครับ จะใช้วิธี drag มาเลยก็ได้นะครับ ไปย่อแผนที่ดูก่อนนะครับ ย่อแผนที่ เราลากมาที่ประเทศไทยเลยก็ได้นะครับ นะฮะ ตอนนี้เราเป็นยังไงนะครับ เราจะลากมาที่ประเทศไทยเลยก็ได้นะครับ อย่างนี้ หรือใช้วิธีค้นหาก็ได้นะครับ ค้นหาก็ได้ แต่อย่างผมนี่ผมอยู่ขอนแก่น ผมก็หาจังหวัดขอนแก่นนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้ค้นหานะครับ ก็เลือกมาให้เราก็เลือกเลยนะอยู่ตรงนี้ขอนแก่นอยู่ที่นี้ เจ้าละเอียดขนาดไหนล่ะนะครับ โอ้อยู่ในมข.แล้วเราก็ลากตำแหน่งมาวาง อาคารเรียนเราน่าจะอยู่แถวนี้มั้ง ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าก็จะเป็นท้องฟ้าของขอนแก่นแหละนะครับ เป็นท้องฟ้าของขอนแก่น นะครับทรงกลมฟ้าก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เป็นประมาณแบบนี้ นะครับ ตอนนี้ตำแหน่งดวงอาทิตย์ก็ตามเวลาของเราตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะอยู่ประมาณ 11 นาฬิกานะครับ ตำแหน่งดวงอาทิตย์ก็อยู่ที่นี่ นะครับ มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ก็มีมุมทิศมุมเงย นะครับ มีมุมทิศมุมเงย นะฮะ มี เวลาขึ้นเวลาตกนะครับ กลางวัน ยาวนานเท่าไหร่ นะครับ ก็เป็น information ประมาณนี้นะครับเปิดปิดได้นะครับ คราวนี้มีเส้นอะไรอยู่บนท้องฟ้าบ้างนะครับตอนนี้นะครับมีเส้นอะไรอยู่บนท้องฟ้าบ้างนะฮะ เส้นสีแดงหลักๆนี่เลยนะครับเส้นสีแดงอันนี้นะครับก็จะเป็นเส้นศูนย์สูตรฟ้า นะครับ เป็นเส้นศูนย์สูตรฟ้า อ้อโทษไม่ใช่นะครับเป็นเส้นทางเดินของดวงอาทิตย์รายวันณวันนี้นะครับ หรือเป็น diurnal motion นะครับของดวงอาทิตย์ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนเวลานะครับ เราลองเปลี่ยนเวลาเป็นยังไงนะครับเราก็มาแท็บนะฮะที่เมนูนะครับตรงนี้นะครับเมนูนี้แล้วก็แท็บนะครับเมนูนี้นะครับ ย่อจอนิดนึงก่อนนะครับแท็บที่เมนูเวลานะครับ แล้วเราก็มา track ตรงนี้ครับตรงแถบเวลา time of day นะครับเราเห็นว่าตำแหน่งของดวงอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับในวันนั้นนะครับวันที่ยังเป็นวันที่เดิมนะครับ วันนี้เปลี่ยนมุมมองด้วยก็ได้นะครับ ปรับเวลาดูเห็นการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ อย่างนี้นะครับ ซึ่งในทางสถาปัตยกรรมก็จะดู เงาของอาคารเนาะนะครับดูเงาของอาคารนะครับ เห็นการเปลี่ยนตำแหน่งของดวงอาทิตย์ไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บ นะครับ ชึบ นี่นะครับ คราวนี้ในการศึกษาการเปลี่ยนตำแหน่งของดวงอาทิตย์นะครับผมขอเอาตำแหน่งที่ขอนแก่นไว้ก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยอยู่ที่ขอนแก่นนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับแล้ว ก็ จะดูว่า ในวันสำคัญเนาะไม่ใช่วันสำคัญในวันที่เราใช้กันบ่อยๆในทางดาราศาสตร์ก็คือ เป็น วัน วสันตวิสุวัตศาสตร์วิสุวัตแล้วก็วันอายันอีก2วันเนาะมีคริสมายันกับเหมายันนะครับดวงอาทิตย์ขึ้นตกตรงไหนนะครับ นะฮะ เราเลือกง่ายๆก่อนครับเราก็หันท้องฟ้าด้านเหนือไปทางขวามือก่อนนะครับนะท้องฟ้าด้านเหนือไปทางขวามือก่อนนะครับ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็เลือกครับมาคลิกที่ปฏิทินเหมือนเดิมเนี่ยครับแล้วเราก็เลือกตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เราเลือก useful date ครับจะมี useful date ตรงนี้ เราก็เลือกเลยครับมี4วันให้เราเลือกแล้วเนาะนะครับเราเลือกเป็น summer solstice ก่อนแล้วกันนะครับพอเลือกปั๊บนะครับ นะ summer solstice นี่คือดวงอาทิตย์จะไปอยู่ทางด้านเหนือสุดเนาะเราเอาจอลงมานิดนึงนะครับทีนี้เห็นว่าดวงอาทิตย์มาอยู่ทางด้าน ขวาสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงไหนนะครับทำยังไงแล้วก็มาแท็บอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ useful time นะครับ ตรงนี้จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับเลือก useful time นะครับ เลือก sunrise นะครับเลือก sunrise นะครับ ระบบก็จะเลือกไปที่ตำแหน่งดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตำแหน่งดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ พอตำแหน่งดวงอาทิตย์ขึ้นเราก็ดูเลยครับว่ามันขึ้นที่อาซิมุตเท่าไหร่ นะครับ มันต้องขึ้น จริงๆการขึ้นเนี่ยมันมีการขึ้นหลายความหมายนะครับอันนี้เรา เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะมีอาซิมุตนะครับสนใจที่อาซิมุตแล้วกันนะครับ ขณะเดียวกันเราก็สามารถลองเปลี่ยนไปดูนะครับวันนะครับ เลือกวันที่ เป็นวัน Vernal Equinox เอาถัดมาตามเมนูเลยก่อนนะครับเอาเป็น Autumn Equinox นะครับ ปึ๊บ นี่คือตำแหน่งของดวงอาทิตย์ขึ้น ในวัน Autumn Equinox เอาถ้าอยากดูดวงอาทิตย์ตกล่ะเราก็เลือกเหมือนเดิมครับแท็บที่ Useful Time นะครับเอา Sunset นะครับเอาไม่เห็น เราก็หมุนครับเราหมุนนะครับ เราก็หมุนไปดูนะครับว่า Sunset ตรงนี้นะครับยังไงข้อมูลก็จะมีนะครับ หรือเราจะลองไปดูที่ วัน Winter Solstice นะครับเราก็เลือก useful date นะครับมี useful date ตรงนี้ เราก็เลือกเป็น Winter Solstice ก็จะเป็นเวลาดวงอาทิตย์ตกนะครับ ไปเลือกก่อนเลือกว่า sunset ชึบมันก็ขยับมาให้เอาดวงอาทิตย์มาไว้ที่ขอบฟ้าด้านตะวันตกเราก็จะเห็น เวลาว่าคือเวลาประมาณไหนนะครับ นี่ ที่น่าสนใจก็คือเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับตำแหน่งอื่นๆบนโลกนะครับเช่น สมมุติเราเปลี่ยนตำแหน่งเนาะไปอยู่เมืองที่ สูงขึ้นนะครับ เราก็มาที่ อะไรดี มาที่แผนที่เนาะเอาไปหาเลยแล้วกันเนาะสมมุติว่าเราไปที่ลอนดอนเอาลอนดอน นี่ ปุ๊บ เราก็ไปที่ลอนดอนนะครับเลือกตรงนี้แหละนะครับตำแหน่งเป็นที่ลอนดอนละ เราก็กลับมาที่ตำแหน่งนะครับนี่ที่ลอนดอนจะเห็นว่า ถ้าเรา ไปที่เวลา ตอนนี้เราอยู่ที่ Winter Solstice นะครับแต่เราจะไปที่เวลาที่ดวงอาทิตย์ตก ชึบ นะครับ ที่ลอนดอนเป็นยังไงครับดวงอาทิตย์ตกตอนบ่าย3 โมงเกือบเกือบบ่าย4 โมง นะครับถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นล่ะเลือกเหมือนเดิมครับอันนี้ตอนนี้ยังเป็นวัน Winter Solstice อยู่นะครับ Sunrise ก็จะไปแบบนี้ เราก็หันไปดูหน่อยหนึ่งอ๋อเป็นอย่างนี้ครับแล้วดูนะครับช่วงเวลาที่มันโผล่พ้นขอบฟ้าจะมีเป็นยังไงบ้าง นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเมืองก็ได้ครับเราก็จะเห็นว่า มีการขึ้นตกเป็นอย่างไรแล้วก็จะเห็นแนวทางการเดินทางของดวงอาทิตย์ในรอบปีนะครับรวมทั้ง แสงเงาที่จะเกิดขึ้นนะครับเราลองเปลี่ยนเวลาดูก็ได้ในแต่ละวันเป็นในช่วงเวลากลางวันดวงอาทิตย์เคลื่อนยังไงนะครับ นี่คือกลางวันของเมืองลอนดอนนะครับในวัน Winter Solstice นะครับ เราก็ไปลองดู วัน Summer Solstice บ้างสินะครับ Summer Solstice ของลอนดอนนะครับ ลองเปลี่ยนตำแหน่งดวงอาทิตย์ดูโอ้ นะครับเท่มากเลยนะครับเห็นแสงเงาที่ ปรากฏเนื่องจากแสงตกกระทบอาคารด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ไปลองใช้ดูนะครับ หรือลองเปลี่ยนเมืองเป็นทางด้านซีกโลกใต้หรือเป็น อื่นๆดูนะครับ ก็คิดว่า น่าจะสนุกกันนะครับ ยังไงก็ นะฮะเอาไปใช้กันนะครับ น่าจะส่งเสริมกิจกรรมเรื่องของการเรียนการสอนได้ วันนี้เท่านี้แหละครับ